สิ่งที่เราทำเนี่ยหรือพระเครื่องเนี่ยมันจะช่วยได้จริงไหม เช่นเวลาตอนเนี้ย เหตุฉุกเฉินพ่อแม่อยู่โรงพยาบาลต้องผ่าตัด เหตุฉุกเฉินต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลด่วนหนี้นอกระบบตามทวงนู่นนี่นั่น พระเครื่องจะนำมาเปลี่ยนเป็นเงินได้จริงไหมได้เท่าไหร่ มันจะมีจริงไหมในบ้านเนี่ยที่ไม่รู้เลยว่าในบ้านตัวเองมีพระหลักแสนเนี่ย แล้วก็บีบให้ ทีมงานพวกผมเนี่ย เอาเปรียบคุณไม่ได้ด้วยนะ ไอ้ใจเราไม่เอาเปรียบอยู่แล้วแต่เนี่ยเมื่อ มีทุกคนเขาเป็นเซเลบมามองเนี่ย วันที่14กันยายน ใครที่ต้องการจะนำพระที่บ้าน มาตรวจเช็คก็ฟรีจะมาเปลี่ยนเป็นเงินก็ได้ จองคิวไปที่ หน้าเพจ สันขวาน
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
4 1 5 1 2 3 4 5 6 องค์
6 องค์นี้แบบบรรยากาศสดๆเลยนะว่าถ้าวันนั้นใครเอาพระมาให้ผมอะก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้แหละ อ่ะส่วนที่เหลือเก็บไปคืนเขา
ครับ
วันนี้คุยเรื่องนี้กันไหมว่ามีพระในบ้านจะจัดการยังไง ใช่ไหม
ประมาณ
4,000 อะซื้อให้เขาญาติกัน
4,000 โอเค
คือประมาณว่ามาคุยเรื่องนี้กันไหมว่าถ้าเรามีพระในบ้านจะจัดการยังไง ดังนั้นช่วยกันแชร์ออกไปครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะ ว่า นะตอนเนี้ย ผมอะ ได้ ร่วมมือกับทาง หลายๆหน่วยงาน ถ้าใครเป็นแฟนเพจสันขวานคงจะรู้แล้วเพราะว่าเราโพสต์ไว้ นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับรับเช่าพระ100 คิว นี่ นะครับ สำหรับผมการรับเช่าพระเนี่ย ปกติ แต่สำหรับ พี่ๆสื่อมวลชน และ สำหรับ คนที่เขา เห็นว่าการกระทำของเซียนพระ กลุ่มพระเครื่องสันขวาน นั้นมีประโยชน์ ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยคนได้ เขาก็เลยไม่จัดเล็ก เขาก็เลยมาร่วมจัด แล้วจัดให้ใหญ่ นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าตอนนี้ ใครมีหนี้ โดนฟ้องร้อง ไปเผลอเป็นหนี้นอกระบบ ไปเผลอ นะ ยืมเงินคนใกล้ตัวญาติพี่น้องมาแล้วมีปัญหา ไม่รู้จะทำยังไง หมายความว่าตอนเราจะใช้เงินน่ะ พระเครื่องเนี่ยเหมือนแหวนเพชรถ้าให้ผมเปรียบเปยนะ คือถ้าเราไม่รู้ว่าเป็นเพชรแท้หรือเพชรเก๊เนี่ย เวลาเราเอาไปขายเราก็อาจจะโดนหลอก แต่ถ้าเรารู้ว่าเป็นเพชรแท้ เวลาเราเอาไปจะใส่โชว์เนี่ยก็กล้าใส่โอ้ใจฟูเลยฉันมีแหวนเพชรแท้ จะเก็บ ก็กล้าเก็บ จะไปขายก็รู้ มูลค่า เหมือนกันเลยพระเครื่องเนี่ย ถ้าเรายังไม่รู้ว่าแท้ เราจะกลัวครับ เวลาจะใช้ตังค์อะ รถรู้นี่ว่าไปแนนได้เท่าไหร่เอารถไปเข้าแนนก่อน ที่รู้นี่ นะจำนองได้เอาไปจำนองก่อน แต่เห็นไหมพระเครื่อง กลัว มีแต่ข่าวว่าเซียนหลอกเซียนหลอกเอาไปแล้วซื้อ1,000ขาย100,000เนี้ยมีแต่เรื่องหลอก สุดท้ายก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาพระเครื่อง นะ ไปปล่อยเช่ายังไง อาจารย์ถึงสนามฟุตบอลคาราบาวระยะเวลาใดรวมสันขวานคน เดี๋ยวผมแจ้งครับไม่ต้องห่วงครับ พรุ่งนี้ถ้าประมาณสักช่วงบ่ายโมง เจอนะบ่ายโมงโทรหากัน นะครับ เพื่อนๆฟังนะ ผมตอนที่เราอยู่กับแค่ในกลุ่มเซียนพระเนี่ย มันไม่เปิดโลกเหมือนกับเราได้ไปเจอสื่อมวลชนเราได้ไปเจอท่านด็อกเตอร์ นะเราได้ไปเจอ นะ ผู้ที่ทำเกี่ยวกับสื่อโฆษณา มันเปลี่ยนไปหมดเลยครับ เพราะว่า ในการเราอยู่กับเซียนพระ เราก็อยากจะทำเท่านี้แต่พอเราไปเจอคนข้างนอกเขาอยากจะร่วมทำเนี่ยมันเป็นประโยชน์ นะครับไม่ใช่ครั้งแรกแน่นอน100 คิวเนี่ย เป็นจุดเริ่มต้นของ100 คิวที่ใหญ่ Good evening มิเชลริม นะเป็นจุดเริ่มต้นที่ใหญ่กว่าแค่ ผมเคยทำมานะ100 คิวแรกรับที่หอประชุม นะครับ ในเขตนะพระราชวังสนามจันทร์ และก็จะมี คนที่มาเนี่ยคือเซเลบในงานเนี่ย ก็จะเป็นนักข่าวที่อยากเห็นโอ้โห นักข่าวที่มานี้ไม่ใช่เล็กๆนะคุณรู้จักเว็บสนุกไหมคุณรู้จักไทยนิวคุณรู้จักเส้นทางเศรษฐี คุณรู้จัก นะ ธุรกิจคุณรู้จักเนชั่น เขาอยากรู้ว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยหรือพระเครื่องเนี่ยมันจะช่วยได้จริงไหม เช่นเวลาตอนเนี้ย เหตุฉุกเฉินพ่อแม่อยู่โรงพยาบาลต้องผ่าตัด เหตุฉุกเฉินต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลด่วนหนี้นอกระบบตามทวงนู่นนี่นั่น พระเครื่องจะนำมาเปลี่ยนเป็นเงินได้จริงไหมได้เท่าไหร่ มันจะมีจริงไหมในบ้านเนี่ยที่ไม่รู้เลยว่าในบ้านตัวเองมีพระหลักแสนเนี่ย แล้วก็บีบให้ ทีมงานพวกผมเนี่ย เอาเปรียบคุณไม่ได้ด้วยนะ ไอ้ใจเราไม่เอาเปรียบอยู่แล้วแต่เนี่ยเมื่อ มีทุกคนเขาเป็นเซเลบมามองเนี่ย วันที่14กันยายน ใครที่ต้องการจะนำพระที่บ้าน มาตรวจเช็คก็ฟรีจะมาเปลี่ยนเป็นเงินก็ได้ จองคิวไปที่ หน้าเพจ สันขวาน นะอ่ะขอคอมเมนต์หน่อยใครคิดว่ามีประโยชน์บ้าง
ใครอยากมาจองคิวนะครับ เดี๋ยวช้าแล้วเต็มนะครับ
สวัสดีครับพี่เจมส์พิสเบรนได้เลยครับพี่เจมส์ผมอยู่บ้านโป่งแล้วผมอยู่หนองอ้อ ถ้าพี่เจมส์กลับมาที่บ้านโป่งอ่ะโทรหาโก้งก็ได้เดี๋ยวโก้งพามาบ้านผมครับ คิดเห็นอย่างไรกับ นะ เขาเรียกว่า โปรเจกต์นี้ เขาตั้งชื่อให้ผมเสร็จเลยนะว่านะสันขวาน นี่นะครับรับซื้อพระสู้เศรษฐกิจไปด้วยกันทุกบ้าน นะ
ผมเสียรู้ไปแล้วครับเซียนกดราคาแต่จะต้องขาย
ไม่เป็นไรผมจึงบอกไงเราต้องทำความรู้จักกับพระบ้านตัวเองแล้วนะ ครับพี่เกบอกมา500องค์เลย มาขนมาให้โควต้าแค่500นะ คือเราต้องทำความรู้จักกับพระเครื่องในบ้านเราได้แล้วครับ เมื่อก่อนพระเครื่องไม่แพงพระเครื่อง ขายไม่ได้ เราไม่ให้ความสำคัญไม่เป็นไรแต่ตอนนี้พระเครื่อง มีมูลค่าสูงครับ เราต้องกลับมาใส่ใจมาทำความรู้จัก นะกับพระที่มีในบ้านเราได้แล้ว พระเครื่องตอนนี้มีมูลค่าสูงกว่าเพชรสูงกว่าทองด้วยนะ เมื่อก่อนไม่สนใจไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ต้องกลับมาใส่ใจมาสนใจทำความรู้จักกับพระเครื่องที่มีอยู่ในบ้านเราได้แล้วครับ ดาว60ดวงจากพี่กวีวัฒน์ ไม่สบายใจเลยขอให้ถึง200ดวงได้ไหม จองคิวยังไงไปหน้าเพจสันขวานเลยครับเดี๋ยวแอดมินจะคอยดูแลครับ ได้ครับนะพี่อนันตศักดิ์แดงอรุณนะพี่น้อง ปกติ ผมจะอยู่สนามฟุตบอลน่ะ ทุกเย็น นะครับเพราะว่าผมชอบไปนั่งดูนะเด็กๆเตะบอลกัน นะครับ
อาจารย์ครับแบบไหนเรียกกดราคาแบบไหนเรียกสมเหตุสมผล
นี่ไงพี่ต้องรู้จักไง ถ้าพี่ไม่รู้จัก ราคาพระตัวเอง ผมจึงบอกว่าตอนนี้ให้ผมพูดพี่ก็ไม่เข้าใจพี่กลับไปทำความรู้จักก่อนว่า ไปดูตามเว็บไซต์ต่างๆที่เขาเคาะราคาไว้ล่าสุด ไปดูซิ นะว่าเซียนพระแต่ละคนเนี่ยเขาปล่อยพระอะไรบ้าง ประเด็นมันคืออะไรรู้ไหมโอ
ครับ
ไปดูแต่พระหลักล้าน
ไม่ใช่ไม่
แต่ไม่สนใจไปดู พระหลักพัน หลักร้อยหลักพันหลักหลายพันไม่ดู
เราไม่มีแบบเนี้ยบางทีเราดูเว็บราคาเวอร์เลยสุดท้ายเขาไม่รู้ราคาไงเขาจะอะไรกันได้ไหม
มันโอฟังนะ
อ่า
อะไรที่มันยุ่งยากละเอียดตัดออกไป
อืม
ไอ้ที่ง่ายๆมีประโยชน์เอาก่อน อย่าเพิ่งไปให้ความสำคัญหลอนจากไอ้เรื่องที่มัน ถูกปะไอ้เรื่องที่มันยิบย่อย เอาเรื่องที่โครงหลักๆกับคุณให้ได้ก่อน สนใจแต่พระหลักล้าน ว่าบ้านเราจะฟุกจะมีหลักล้านไหม แต่พระหลักพันหลายๆพันไม่สนใจ ผมจะบอกให้ อำอยู่ป่ะ ถ้าอ้ำถ้าหมาอยู่จำได้ไหมที่เราไปซื้อพระที่ท่าเรือ ลูกเขาที่จะเอาตังไปสู้คดีที่ขับรถชนคน ใช่ป่ะ จะอ้ำอยู่ไหม นี่แล้วเขาให้เราไปซื้อใบขี้เหล็กเนื้อเงิน ใช่ป่ะปรากฏว่าใบขี้เหล็กไม่แท้ถอดใจแล้ว ขอดาวอีก40ตัวถึง200เราก็เลยขอดูพระอย่างอื่นในบ้าน ปรากฏว่าพระที่เขาไม่สนใจไม่ได้คาดหวังที่อยู่ในบ้านน่ะ เราไปซื้อไปกี่แสนนะ ทั้งพ่อขายคองมินพ่อยอดธงวัดมอนทั้งเหรียญพ่อออสทั้งพระพ่อนาฏ เห็นป่ะ ประเด็นคือคุณดูแต่สื่อไอ้พระ นะจะฟุกหลักล้านหลักนู่นนี่นั่น กลับมาทำความเข้าใจกับพระบ้านตัวเองใหม่ ไม่ใช่คุณจะสนใจแต่แบงค์พัน เฮ้ยเหรียญ10หลายๆเหรียญก็เป็นพันเหมือนกัน แบงค์ร้อยหลายๆใบก็เป็นหมื่นเหมือนกัน ใช่ไหม ดังนั้นต้องย้อนกลับมา สวัสดีครับคุณณเดชน์ทำความรู้จักกับพระบ้านตัวเอง ว่าพระบ้านเราเนี่ยเป็นพระแท้ไหมแท้แล้วแล้วมีมูลค่าเท่าไหร่ ผมบอกนะพระบางอย่างนะหลักพันวันนี้หลักแสนอีก 4-5 ปีข้างหน้าก็เกิดขึ้นได้ แต่คุณต้องทำความรู้จักกับพระในบ้านของเราได้แล้ว
พี่ใหญ่ส่งดาวมา100 ดวง
ขอบคุณครับ
ว่าพี่เอาราคาในเว็บเชื่อถือได้จริงหรือครับ
พี่ก็ดีกว่าคุณไม่รู้เลยปะล่ะ กลัว กลัวแล้วก็กลัว ขอบคุณนะพี่กวีวัฒน์ ดีกว่าคุณไม่รู้เลยไหมแล้วพอเวลารู้แล้วเนี่ยก็อย่าไปดูเว็บเดียวสิ ก็ดูหลายๆเว็บสิ ถ้าดูในเว็บแล้วไม่มั่นใจถูกป่ะก็ไปดูดิเจอเซียนก็ไปถามเซียนอยู่ว่าเล่นเท่าไหร่ พระที่คุณมีอยู่ในบ้านเนี่ยคุณสามารถจะ ทำความเข้าใจกับราคาเท่าที่คุณจะพยายามทำได้เพราะมันมีประโยชน์กับคุณ ใช่ไหม ไม่งั้นก็จะโดนอะไร คุณฟังผมนะ คนบางคนน่ะ ไม่รู้จักพระในบ้านตัวเอง ไม่รู้จักพระหลักพันหลักหมื่น หลงไหลได้ปลื้มกับพระหลักล้านหลักแสนหลักล้าน คนเขาเข้าไปขอซื้อพระหรือเช่าพระไม่ขาย ไม่ขายเสร็จอยากแลก เซียนพระเอาพระดังแต่เก๊ ไปแลกพระแท้ย่อยๆออกมา นี่ไง วันนี้ผมเล่าอุทาหรณ์ให้ฟังหลายๆเรื่องเลยเอา พระบ้านตัวเอง เนี่ยมีพ่อคล้ายนะมีพ่อเงินดอยหอมมีพ่อเต๋มีพ่อนาฏ นะมีปู่ทวด ไม่ต้องเอารุ่นแรกหัวโตหรอกที่เป็นล้านหรอกเอาแค่ปีนางถูกป่ะ08ไม่ต้องห้าเหลี่ยมหรอกเป็นรุ่น4ก็ได้เอา ไม่รู้ รู้แต่หัวโตรู้แต่รุ่น3ช้างป้องรู้แต่รุ่น3 2จุดประคตขาด3ขีดใน รู้แค่นั้น สุดท้ายเซียนเอาท่ากระดานเก๊จากแผงพระเก๊องค์ละ200-300ไปแลก แล้วพระเก๊มันตีราคา ครึ่งหนึ่งของพระแท้แล้วแลกพระแท้ออกในบ้านคุณมาได้เท่าไหร่ ดังนั้น ไม่เป็น อย่าไปไว้ใจใคร ถ้าจะแลกเปลี่ยนนะคนจะกล้าแลกเปลี่ยนพระกันต้องดูพระเป็นเราต้องดูเป็น เห็นไหมหนึ่งอย่าง นี่อุทาหรณ์ที่เกิดสอง คุณต้อง ดูแท้เก๊ให้ได้ก่อนถ้าดูไม่ได้คุณส่งแอป SK Check เนี่ยอย่างน้อยๆคุณก็รู้เบื้องต้น ว่าพระของคุณแท้ไหมแล้วแยกไอ้ที่มันได้ผลว่าแท้ ออกไว้ พอรู้ว่าแท้แล้วคุณก็กล้าที่จะหาราคา ถูกปะ แท้แล้วเนี่ยถ้าคุณรู้ว่าแท้เนี่ยนะคุณจะได้รู้ว่าพระของคุณนั้นแท้ เช่น เซียนเนี่ยมาซื้อพระคุณ ตีพระคุณเก๋หมดเลย ไอองค์ 4-5,000 เนี่ยก็ซื้อ เนี่ยเขาขายกัน 4,000 ผมซื้อ 3,800 เลย อันเนี้ยเขาขายกัน 10,000 ผมซื้อ 9,000 เลยโอ้คนนี้ซื้อดี แต่ไอองค์ที่เป็นพระหลักตีเก๊ พอตอนจะไปขอแถมไปด้วย
จบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR